ข่าวดีมาอีกแล้วครับพี่น้อง ข่าวดีสำหรับแรงงานไทยนะครับเนาะ ใครที่อยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมาย นี่ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุด เท่าที่ผมเคยทำคลิปมาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสิบอกสู่พี่น้องฟังผมได้ข่าวนี้มาจากอาจารย์คอนเน่คอนเน่ลีนะครับหรือไปติดตามเพจของอาจารย์คอนเน่ได้ที่เพจของ พี่คอนเน่นะครับ พี่คอนเน่เพิ่นเป็นคนเกาหลีเพิ่นลงมามื้อนี้นะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางเพจสนองวนาสานักล่าเงินวันน้ำเด้อครับเด้อมื้อนี้ไปหาเก็บผักของกันมา เออไล่สดไปเมื่อกี้นี่ไล่สดเก็บผักไปทางเพจสนองวนาสานักล่าเงินวันนะครับเดี๋ยวไปหาเบิ่งกันได้นะครับเด้อ อ่าผม เห็นข่าวทางอาจารย์คอนเน่ พี่คอนเน่นั่นแหละเพิ่นลงนะครับเนาะเพิ่นว่า เกาหลีอนุมัติให้ แรงงาน ก่อสร้างวีซ่า อี เก้า สามารถ เป็นกลับเข้ามาทำงานใน วีซ่าแรงงานซื่อสัตย์เรียนที่นะครับเขาเรียกว่าเรียนที่คือเรียกว่า แรงงานซื่อสัตย์แท็กเป็นแท็กสองนะครับ ปกติตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แท็กสองนี่จะมีเฉพาะงานอุตสาหกรรม งานเกษตรปศุสัตว์ สามารถมาแท็กสองได้ แต่ว่า ตอนนี้เกาหลีเขาประกาศมาแล้วว่า จะอนุญาตให้แรงงานก่อสร้าง สามารถกลับเข้ามาเป็นแรงงาน re-entry ได้ ถือว่าเป็นข่าวดีดีมากๆเลย เป็นทางเลือกให้พี่น้องคนไทยเฮาน้องๆคนไหนที่อยากจะมาทำงานประเทศเกาหลีใต้เพราะตอนนี้เขาต้องการแรงงานกันอย่างมาก นะครับ ผมสิบอกให้เป็นทางเลือกที่ดีมาก งานก่อสร้างเป็นงานที่ได้เงินดี บ่แพ้อุตสาหกรรมเลย แต่ก่อนเขาว่างานก่อสร้างมันได้เงินหลายเขาก็เลยให้แค่แท็กเดียว แต่ตอนนี้คนมันขาดคนสอบมากเขาก็บ่เอามาไงคนมันมันเขาต้องการคนเยอะ แล้วที่สำคัญอันนี้ขออนุญาต คือตอนนี้เขาเจ้าพากันเอาแรงงานผีน้อยกลับบ้านหลายแล้ว ขาดคนที่ละครับบัดที่นี่ จำเป็นเขาก็เลยต้องจะเอา อ่าให้วีซ่ากับคน ต่างชาติเขามาอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมพวกนกนกเป็ดไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมว่าจะเป็นก่อสร้างหรือว่าเกษตรพวกนี้ เดี๋ยวถ้าฟังข่าวกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้นะครับ ข่าวดีก็คือว่าเขาจะให้แรงงานก่อสร้างมาได้แท็กสอง มาแท็กสองได้ แต่ตอนนี้ เขาเขาอนุมัติแล้วแต่จะประกาศใช้ตอนไหนยังบ่รู้เลย นะครับถ้าเขาประกาศใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวอาจารย์คอนเน่จะมาประกาศอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วที่สำคัญนะครับผม งานอู่ต่อเรือ จะ เอาแรงงานอีเก่าด้วย บันเทิงเลยครับในอนาคตนี้คนไทยจะได้เข้ามาเฮ็ดงานในเกาหลีกันเยอะ ขอขอให้ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบตั้งใจท่องคำศัพท์ให้สอบให้ผ่านให้ได้ ผมบอกเลยผู้ชายเฮานี่โอกาสเฮามีทางเลือกเยอะมากเจ้าอยากมาอุตสาหกรรมเจ้าอยากมาก่อสร้างหรือเจ้าอยากมาเกษตรก็แล้วแต่แต่ผมขอให้มุเจ้าเลือก อุตสาหกรรมและก็ก่อสร้าง สองอันนี้เลย เป็นทางเลือกที่ผมบอกเลยว่า สุดปังเลยวันต่อไป นะครับเอามาฝากพี่น้องแค่นี้ละมื้อนี้ผมสิกลับบ้านแล้วค่ำแล้วฝนก็ตกลิ้นแล้ว เป็นข่าวดีเท่าที่ผมทำคลิปมาโอ้นี่คือข่าวดีเลย นะเสียดายลูกสาวผม กะมาบ่ได้เออสอบก่อสร้างมาบ่ได้ เกาหลีเขาบ่รับแรงงานผู้หญิงนะก่อสร้างแต่ว่าถามว่ามีคนมีผู้หญิงเฮ็ดงานบ่มีคือกัน เออแต่ว่าในในระบบ อี พี เอส นี้เขาบ่รับสมัครผู้หญิงมามาแบบก่อสร้างนะครับเอาเฉพาะผู้ชายนะครับ แชร์ไปครับพี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากเออแชร์ให้ลูกให้หลานเฮาพี่น้องเขาได้ฟังว่า เกาหลีเนี่ยถ้ามางานก่อสร้างสามารถมาได้สองแท็กแล้ว นะครับผมฝากพี่ฝากน้องแค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันตลอดมาทั้ง YouTube และทั้งเพจสนองวรรณสาล่างเงินวันทั้ง TikTok พร้อมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับกลับบ้านก่อนพี่น้องได้พักถูกบักแง่เลยมื้อนี้
햄버거 몇 개?
아, 네, 하나 주세요. 어떡해.
만 이천 원. 만 이천 원.
<laughs> 감사합니다.
봉지 큰 거 줄게. 어? 봉지 큰 거 줄게.
아, 네. <laughs> 차 좀 들어. <laughs>
이거 더 나와서
네.
이렇게.
감사합니다.
전자레인지 좀 돌려서 먹어. 한 삼십 초, 이십, 삼십 초.
네. 네, 감사합니다. 어, 네. 하나 얼마요? 두 개 주세요. 두 개요. ไปกัน หาผักกาดขาวไปกินกันก็มามาครับพี่น้อง อาหารหลักผม โอ้คนต่างชาติกันหลายเด้อ เนื้อมีแล้ว เนื้อก็มีแล้วไก่ก็มีแล้วนะครับก็จะหาซื้อผักตัวบาทนี่ โอ้นี่แพง บอนแพงนะมันหลายหัวโพด หาซื้อผักซื้อนั่นไปกินตัวผลไม้ตัวบัดนี้ นานๆได้มาเนาะ ผลไม้ผลไม้ โอ้ กะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเด้อ เกาหลีใต้นี่เป็นประเทศที่ คาดการณ์เรื่องอากาศบ่ค่อยได้หรอกบางปีก็ หมดหนาวไวบางปีก็หมดหนาวช้านะครับพี่น้อง ผู้ใดสิมาก็ลองศึกษาอากาศดีๆเด้อพี่น้องเด้อ หาลางเที่ยเฮาก็อาจจะปรับตัวบ่ทันนะครับพี่น้องโอ้ผักกะหล่ำ ผักกาดขาว จักบาทวะ โอ้คือเหี่ยวเถอะบุ บ่แน่บ่นอนเรื่องอากาศบ้านนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปกตินี่เขาจะขายเบี้ยผักเบี้ยหยังกันแล้วปีนี้บ่ทันเห็นอยู่มันหนาวอยู่พี่น้อง ผู้ใดมาก็ศึกษาเบิ่งนะครับ เอามาฝากพี่น้องแค่นี้ละ ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์สนองวรรณษานะครับเด้อฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ซื้อหมากใหม่กันนะ โอ้ ห้าพัน